สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันในเกม Minecraft แล้ววันนี้เป็น part ที่ 12 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปตามหาแร่ Ancient Debris กันนะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเอา pickaxe ตึงๆไปนะครับนี่ผมก็อัปเกรดนิดนึงนะครับ อัปเกรดเป็นสะพานข้ามที่เป็นแปลงผักนะครับ ไปเลยนรก ไม่ค่อยได้ไปนรกเลยอ่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ยังไม่ได้ไปเลยครับ เข้าไปจะเจอกับ ไม่มีทีนี้เรายังไม่ได้ไปตีเบสเลยนะเราจะลงไปหา Ancient ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่มันใกล้ใกล้ดินสุดแล้วใกล้แกนโลกสุดแล้วนะครับ เราหาทางลงไปก่อน ลงยังไงดี เราจะลงไปทางนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราจะลงไปทางนี้นะครับ ค่อยๆซ้อลงไป ค่อยๆลงไปครับ อย่ารีบลงมาก รีบลงเดี๋ยวข้างล่างมีลาวา มีเหวอีก งานงอก อุ๊ย นี่ไง นี่ไง ดีนะยังไม่เดิน ไม่งานซีมองทิ้งแน่นอน อันนี้มันคูณด้วยเนี่ย ถ้าเก็บมาก็คูณ แต่จะขุดไป อุ๊ย ตรงนี้เหมือนจะเจอทางลงแล้วแหละ เอาให้สุดก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยลงทีเดียว ลงได้ละ เหมือนว่าแถวนี้จะมีลาวาด้วยนะครับ โอ้ นี่ไงลาวา มี strider เต็มเลยครับ นี่ strider เรียงกันเลย เรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็มีเสา Nether ลงไปทางนี้กัน ต้องไปที่ Y 14 นะครับ เหลืออีก 30 กว่าบล็อก ไม่ใช่ 30ดิ เหลือ 25 บล็อก มันจะเป็นจุดที่มี Ancient Debris เกิดเยอะนะครับ มีโอกาสเกิดเยอะขึ้น เฮ้ย เจอทอง ตอนนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้ว 26 แล้วนะครับ ตรงนี้มีลาวาแล้วครับ เราต้องเปลี่ยนทางแล้ว ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นบ่อลาวาเลย เราต้องไปทางนี้ครับ มีลาวาปะวะ อุ้ย นึกว่าลาวาตกใจ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ 16 แล้ว อีกชั้นหนึ่ง อันนี้แหละ นี่ครับ ชั้นที่ 14 นะครับ เดี๋ยวเราจะถางเลยแถวเนี้ย ถางแบบเป็นโล่งๆโปร่งๆเลย ประมาณ 16 15 อันนี้เท่าไหร่ 14 15 16 เนี่ย เราเอาแบบโล่งๆเลย ผมเปลี่ยนดีกว่า ใช้อันเร็วๆ มา ขอแบบเบิ่มๆเลย จะมีไหมนะ Ancient Debris เนี่ย ชั้นเนี้ย ผมว่ามันมีนะ เราต้องค่อยๆขุดไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช้ระเบิดตะปูผมขุดแบบปูพรมเนี่ย เฮ้ยเจอ2ก้อนเลยทุกคน มาแล้วครับ 2ก้อนแรกของเรา ขุดเลยแล้วกัน อุ๊ย นี่คอร์ดนี่หว่า ของก้อนแรก นี่ได้มาแล้วก้อนแรกของเรานะครับ แต่เราต้องใช้กี่ก้อนวะเนี่ย น่าจะ4ก้อนเนาะ นี่เก็บก่อนเลยครับ ไม่ใช้ โอเค ไปต่อ เดี๋ยวเราไปทางนี้แล้วกัน ย้อนกลับไป ต้องปูพรมกว้างๆหน่อย ถ้าไม่มีลาวาก็สบายครับ ถ้าแบบว่ามีลาวาเยอะก็ลำบากหน่อย อุ้ยลาวาเพียบเลย อุดก่อนเลยอุดทอง อุ้ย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 ลาวาเพียบ เฮ้ยเจอแล้ว ได้กี่ก้อนครับเนี่ย ตอนนี้เรามี3ก้อนแล้วนะครับเดี๋ยวตรงกลางนี้เอาไว้ที่หลังนะครับผมว่ามันต้องมีบ้างแหละตรงเนี้ยตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้วครับ Ancient ได้มา3ก้อนแล้วนะครับ เฮ้ยเจอแล้ว เดี๋ยวดูว่าได้กี่ก้อนนะครับ เฮ้ยน่าจะได้ก้อนเดียว เฮ้ยได้2ก้อนเป่าเต็มอีกเอ้า เฮ้ยสวยงามตอนนี้เราได้มาอีก2ก้อนนะครับเป็น5ก้อนแล้ววิได้5ก้อนแล้วครับเอาไปเก็บก่อน อุ้ยมาไกลมากเลยอ่ะ ที่ถ้ามาไกลเกินน่าจะหลงนะนี่ไงเจอแล้วเก็บไปเลยครับตอนนี้มีกี่ก้อนแล้วเนี่ย5ก้อนไป ทางไหนดีวะวันนี้อยากได้สักประมาณ20ก้อน กำลังดีเลย4อัน อุ้ย หมู ผมว่าวันนี้น่าจะมีหมูนะครับ ซอมบี้หมูอ้าว เอาเป็น จุดที่เราเคยขุดแล้วนี่ว่าเอามันทะลุกัน มันเชื่อมกันนะครับเป็นนี้เป็นจุดที่มีละโอ้ยหมู โอ้หมูเกิดบาเลยครับมันน่าจะเกิดเพราะมันมืดแล้วปล่อยไปครับอย่าไปยุ่งกับมัน เราทำงานของเราดีกว่า ฉันมาเก็บอะไร เฮ้ย อย่ามาตุยหลังกูนะ ไม่เอานะ โอ้เจอแต่แร่คอร์สว่ะคอร์สมันเยอะอะนี่ถ้าเรากดเก็บทุกอันนี้น่าจะสร้างบ้านคอร์สได้เลยนะอุ้ยเอ้า เอาขุดเจอเฉยเอ้า นี่ก้อนที่6แล้ว เราต้องลองเอียงๆดูนะครับ แร่มันจะไม่เกิดแบบว่าแนวตรงแบบนี้แนวดิ่งอย่างนี้นะครับมันก็ ไปด้านข้างบ้างด้านซ้ายด้านขวาบ้างนะครับสุ่มๆไปก็เจอก็จะมีบางทีใต้ตีนเราอาจจะมีนะครับ เอา กลับมาทางเดิมแล้วจุดที่มีควอตเยอะๆเก็บหน่อยแล้วกันครับเก็บ XP ผมว่าเราต้องไปเก็บแล้วครับเยอะเกินแล้วกลับทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้เองใกล้ๆไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปให้เต็มกล่องแล้วก็อันนี้ครับ6ก้อนนี่ไว้มุมนี้ดีกว่าจะได้หาง่ายๆหน่อยผจญภัยกันต่อตรงนี้ขุดไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่ขุดนะ เฮ้ยไม่ตีกูนะเอ๊ะไม่เหมือนไอ้ piglin นะครับ piglin มันจะตีเราถ้าเราไปขุดทอง มันห่วงทอง เฮ้ย เฮ้ยเจออีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยอันนี้หลายก้อน อันนี้ผมว่าน่าจะ3ก้อนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันมีด้านล่างอีกเหรอเฮ้ย3ก้อนทุกคน1 2มีป่าวะอุ้ย3ก้อนเอง3ก้อนไม่เองหรอกเยอะเลยอะ ตอนนี้เรามี3ก้อนนะครับ จากตรงนู้นอีกเท่าไหร่วะ6หรือ5 6หรือ7จำไม่ได้แต่ได้เยอะแล้วอะตอนเนี้ยซ่อมหน่อยครับ ได้เหมือนที่เป็นจุดแวะซ่อมเลยวะ แวะซ่อม แวะซ่อมด้วย XP ก็ได้ด้วย งั้นเราจะขุดทางนี้นะครับขุดมั่วขุดซัวเนี่ยเจอของดี อ้าว เชื่อมกลับมาทางเดิมอีกทางออกอยู่ไหนครับเนี่ย แล้วทางออกเราอยู่ไหนครับ กลับไปที่กล่องเฮ้ยแล้วกล่องอยู่ไหนวะอ้าวอุ้ยอุ้ย Piglin เรามีทองนี่เอ้ยเราเอาไปแลกกับมันได้นะเออว่ะไปแลกแต่มันถือธนูไง อุ้ยอุ้ยโอ้จุ๊บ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 สลามสลาม โอ้ต้องพากบมาสู้แล้วแหละอุ้ยมันเกิดเยอะขึ้นนะเนี่ยมันดีตรงนี้แหละมันเริ่มระทึกแล้วแล้วอ้าวเอาแล้วครับงานงอกเลยครับขุดเองหลงเองนะครับ หาทางกลับบ้านไม่ได้อันนี้ปะ อันนี้คือทางที่เราเอ้ยใช่ป่าวะไปวิ่งปิ้งไปเดี๋ยวก็เจอครับทางกลับบ้านนี่ไง ทางกลับของเรา ผมว่าผมต้อง ทำประตูแล้วแหละไม้อยู่ไหนวะ ไม่เข้านะห้ามเข้านะ ใครไม่เกี่ยวห้ามเข้านะ โอเคไปทางไหนต่อดี โอ้เจอคอร์สอีกแล้วยอดไปเลย นี่ครับจะมีดูให้ดีนะครับว่าเผื่อมีไอ้ piglin มันเข้ามา ด้านหลังนี่เราซวยเลยนะนี่คอร์สเพียบเลยครับอัพ XP ด้วย เฮ้ยนี่มันพรหมลิขิตหรือเปล่าทุกคน ขุดไปเจอเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันแบบว่า หิว XP แล้วได้ของ กี่ก้อนครับเนี่ย อุ้ย2ก้อน อุ้ยดีมันเลิศ นี่ โอ้โห ขุดรอบๆก่อนเผื่อมีอีกนะเราพลาดไปหลายจุดเลยเนี่ย ได้มากี่ก้อนแล้ววะเนี่ย9 บวก 2 11ก้อนแล้วครับ เฮ้ยกับคุ้มนะ อุ้ยบนนี้นี่ดีนะไม่ขุดลาวาทั้งนั้น โดนลาวาหยุ่มหัว เจออีกแล้ว เนี่ยผมว่านะถ้าเราขุดควอตบ่อยๆอาจจะเจอ Ancient DB นะครับ แต่นี่น่าจะไม่ใช่ Ancient DB ดำปีเลย ดำยังกระทาน ถ้าการที่เราขุดเนาะนอกเส้นทางเราไปเจอแบบนี้แสดงว่าพรหมลิขิตนี่ไง เจออีกแล้วกี่ก้อนครับเนี่ย ขอเชยชม โอ้โห โอ้นี่12ก้อนแล้วทุกคนโคตรกำไรโคตรคุ้มอิ่มคุ้ม อันนี้ถ้าว่างไป บอกเลยว่าขุดที่เนี้ย pickaxe ไม่พังแน่นอน เพราะควอตมันเยอะเฮ้ย ผมลิขิต ทุกคน ผมลิขิตอีกแล้วเอ้าเจออีกแล้วครับ เก็บดีครับรออะไรล่ะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย3โอ้4อันแล้ว อุ้ยข้างบนมีลาวา อันตรายมากควอตเยอะจังวะผมว่าถ้าเราขุดควอตบ่อยๆนะอาจจะเป็นในนี้ครับพรหมลิขิตอีกก็ได้ไม่มีพรหมลิขิตเหรอฮัลโหล เอาเนี่ยอาจจะมีก็ได้ครับตรงเนี้ย อุ้ย AP อัพแล้ว เฮ้ย โอ้โห ขุดสะพรุนเลย แล้วเราต้องกลับทางไหนล่ะ งั้นไปทางที่เราไม่มีลาวาแล้วครับ ตอนนี้เราได้มา13ก้อนแล้วนะครับไข่อีก7ก้อน ทำต่อไปเรื่อยๆหาต่อไปทางนี้ไปก็ไม่ได้ทางนี้ก็ไปก็ตัน ทางไหนได้มั้งวะเนี่ย นี้แล้วกันอะ ยังไม่ได้ไป โอ้โหผมลิขิตอยู่ใกล้ๆให้ตายเถอะรักแท้อุ้ยอันนี้ไม่ใช่อุ้ย เก็บเลย เดี๋ยวลาวาไปแดงหมดเอาไปเก็บก่อน นี่14ก้อนแล้วครับ อุ้ย อันนี้มาอะไรวะเนี่ย ทางขึ้นไปข้างบนด้วยครับ ตรงนี้เอ้า นิดอุ้ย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 พี่เดี๋ยวเราเอาทองไปแจกมันดีว่าเฮ้ยเรามีทองเยอะเดี๋ยวเราทำธุรกิจกับมันหน่อยนะครับเรามีทองเยอะเอาไปเลยเพื่อนๆมี13ก้อนเนี่ยอ่ะให้คุ้ม เอาไป ได้อะไรโยนมา อุ้ยลูกตาลูกตา เอ้ยเอาทองไปก่อน เอาอะไรของมึงเนี่ยเอา ทองไป ได้ลูกตามา ได้ลูกตามา2ก้อนนะครับถือไปเลยยอดไปเลยไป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 เฮ้ยหมูเอาไป เอาทองไปได้อะไรครับ อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งตีกันทั้งหมดก้อนเนี่ยผมจะฆ่ามันทิ้งนะครับเอาแลกของได้อะไร ได้อะไรวะนะโอ้โหอิดไม่เอาขอของดีๆขอลูกตา Ender เอาเยอะ เอาแบบจึ้งๆเอาครบๆเฮ้ย เอาต้องโยนของแรกนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่พอใจมาเลยลูกพี่ลูกพี่อยากได้อะไรโอ้ยลูกพี่เอาอิฐให้อีกแล้ว ไม่เอาอิฐลูกพี่มีเยอะแล้วได้เลยครับ อู้จะยิงอย่างเดียวเลยเฮ้ย จะยิงอย่างเดียวเลยเนี่ยยิงมาแล้วลูกหนึ่ง อุ้ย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 ง้างง้างง้างรอแล้วอะไรอ่ะโยนอะไรมาให้อ่ะโยนหินมาให้ มึงเตรียมตัวตายได้เลยกูเหลือสุดท้ายแล้วมึงเตรียมตัวตายได้เลยไอ้หมู มึงเจอกูอุ้ยอุ้ยได้ยาอะไรอ่ะ ยาทนไฟครับนี่ติดตัวไว้ก่อนเผื่อจมลาวา มึงเตรียมตัวตายได้เลยไอ้หมู อยากร้อนใช่ไหม อยากร้อนใช่ปะ เฮ้ยมีริ้วล้อมาปะวะ ทำมานี่สวยนะได้อะไรมาวะเนี่ยได้ลูกตา Ender มาทิ้งไปเกะกะ โอ้เยอะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด ไปขุดต่อครับ เผื่อจะเจอพรหมลิขิตข้างทางอีก เฮ้ยเจอ เฮ้ยอุ้ย2ก้อน ขอมากกว่า2ได้ไหมอ่ะ ได้คืบจะเอาศอก นี่ ไปเราขุดไปทางนี้แหละ เฮ้ย พรหมลิขิตเฮ้ยโหอยู่ใกล้อยู่แค่นี้เองเหรอ นี่ถ้าเราขุดมาทางนี้เราเจอเลยนะเนี่ยได้ก้อนเดียวใช่ไหม เฮ้ยก้อนเดียวเอา ตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยที่บ้านมีเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วตอนนี้ น่าจะ16ก้อนแล้วนะครับไอ้นี่ไงทางกลับอยู่นี่ เอาไปเก็บก่อน สวัสดีครับกลับมาแล้วครับ เฮ้ย17ก้อนแล้ว โอ้ ขุดโล่งพุนเลย ไปทางไหนต่อดีวะเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนต่อดีแล้วเนี่ยได้แต่ขุดให้มันกว้างขึ้นเรื่อยๆอีกแค่3ก้อนเองจะครบ20ก้อนแล้วอุ๊ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ขุดก่อนเลยไม่ต้องนะไม่ต้องมีซีนนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรวะ ขุดก่อนเลยอะไรก็ไม่รู้ มันต้องมีอะไรแน่เลยข้างๆเราเนี่ย นั่นไง อุ้ยมันตีกันเหรออุ้ยมันจะต่อยมันจะยิงเรามันจะยิงเรา เตะเตะเตะตัวเองเตะ เตะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยจะยิงว่ะมันจะยิงว่ะเอาไงดีอะแลกของดีกว่านี่ เราต้องเป็นพ่อค้าวานิชดิ เราต้องใส่แลกของว่าไงพ่อนม แลกของมันจ๊ะ มาดิ ลงมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เราต้องสร้างทอง มันไม่มีชุดทองเลยนี่ว่าเอาโยนไปก่อนโยนไปก่อนเพื่อมีคนอยากได้เอาไปนะเอาไปนะอย่างอแงอย่าเสียงดังอะโยนทิ้งเลยอะ อยากได้อะไรโยนมาเลยมาเลยครับมาเลยมาเลย อุ้ยได้เอาได้อะไรวะไม่รู้อะ มองไม่ทันอะไรไม่เอาโยนทิ้งก่อน แต่วันนี้เกะกะ เฮ้ยทองเนี่ย เอาทองนี่ เอาทองนี่เฮ้ย ทองเนี่ยเพียบเลย ลงมาเอาเร็วเอาพี่ลูกพี่ไปไหนแล้ววะ ลูกพี่กำลังแลกยังมองมันลงมาดิ ลงมา ได้อะไรบ้างวะเนี่ยได้น้ำยากันไฟมาครับ ได้มาเพียบเลยเอา เร็วๆรีบพิจารณา ตอนนี้เขากำลังพิจารณานะครับโอ้ยเอา obsidian มาทำไมเนี่ยมันเต็มกระเป๋าแล้ว โอเคครับเอาเลยครับพิจารณาครับอยากให้อะไรโยนมา โยนมาเลย อ่ะพี่อยากได้อะไรพี่โยนมาเลยพี่โยนมาเลยโหข้างล่าง obsidian อีก ได้หนังวัวด้วยเอา หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วก็ถึงเวลาตายซะ ตายซะไม่ได้แดกกูหรอก โอ เคหมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วนะไปขุดต่อดีกว่าครับอีกแค่3ก้อนเองอะ ไปต่อครับ หลังๆมาเริ่มขุดไม่เจอแล้วเนี่ย ต้องขุดด้านล่างด้วย ต้องขุดด้านล่างด้วยดีไหม ต้องขุดไปทางอื่นที่เรายังไม่ได้ไปนะครับทางนี้ น่าจะยังไม่ได้ไปอู้อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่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 อันนี้ไม่ใช่ อู้เพียบเลย อุ้ยอุ้ยจะโดนกูไหมเนี่ยเอาไปลามนะครับ ลาวาลาม มีกี่ก้อนครับเนี่ยน่าจะมีแค่ก้อนเดียว เก็บเลยแล้วกัน ปึ๊บ ก้อนที่18ไปทางอื่นบ้างดีกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นจุดแวะพักเติม XP เลยเอาไว้ซ่อมของจุดแวะพักซ่อมของนะครับ เฮ้ยเจอ กี่ก้อนเฮ้ยเดี๋ยวนะดูรอบๆก่อนเฮ้ยนี่ไง2ก้อนเฮ้ย ครบแล้วดิ20ก้อน สวยพี่สวยโอ้3ก้อนครับ เกินด้วยเอ้า นี่ โอ้โหอย่างคุ้มอิ่มคุ้มกลับบ้านแล้วกลับบ้านได้แล้วตอนนี้กลับบ้านดีกว่าครับยาวยาวแล้วไปตอนนี้เราได้ของมาได้มาครบแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วกัน สวัสดีพี่หมูข้างหน้าต้อนรับอย่างดีเลย เรียบ กลับทางไหนวะเนี่ยลืมแล้ว ประตูอยู่ไหน ฮัลโหล เฮ้ยนี่ไงทางออกของเรา เฮ้ยกลับบ้านแล้วตอนนี้เราได้ Ancient Debris มา21ก้อนแล้วนะครับโอ้โหโคตรคุ้มค่า คุ้มค่ากับการเดินลงมาที่นี่ โอ้โหได้ควอดเยอะมาก บ้าไปแล้วเอามาทำไมเยอะเนี่ย โอเคครับกลับบ้านดีกว่าของเต็มกระเป๋าแล้วไปแล้ว ปึ้ง ตูม ไม่ใช่นะ อุ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยตกใจหมดเลย นี่ทุกคนดูนี่สิเราได้อะไรมานี่เห็นไหม นี่เศษแร่โบราณเลยนะเฮ้ย เดี๋ยวเราจะมีชุดดำๆใส่แล้วนะทุกคนได้ของแบบเบิ่มๆคือลือมา ทำไงต่อวะไปเผานี่ไง อุ้ยได้มา4ก้อนแล้ว5ก้อนแล้ววางอันนี้นะครับวางไงก็ได้ให้มันเป็นล้อมกัน นี่ได้มาแล้วใจไหนจะไร นี่โอเค วางไปเลยให้หมดโต๊ะเครื่องมือเอาตัวไหนดีวะมีที่วางแล้วบ้านเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยเอาวางบนนี้แล้วกัน วางไว้ก่อน โคตรตึง นี่มาแล้วบอกเลยว่าจึ้งมากนี่เราเหลืออีก4ก้อนแล้วก็ตีชุดให้หมดทุกอันเลยดีไหมเนี่ยนี่รองเท้าโคตรจึ้ง โคตรจึ้ง โอ้โหโคตรแรง ปึ๊บ โอ้โห นี่ achievement นะครับใส่เลยนี่โคตรเท่เลยครับท่านผู้ชม นี่ เป็นไงล่ะโอ้โหชุดมันโคตรเกเรเลยอะนี่เข้ากับ skin ด้วยครับเนี่ยโอ้โหมันโคตรตึงเลยครับทุกคน นี่เป็นไงล่ะวัยรุ่น Netherite นี่เป็นไงบ้างครับน้องแมวชุดมันโคตรตึงเลยใช่ไหมครับโอเคครับทุกคนครับได้เวลาลาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ผมด้วย part หน้าเราจะทำอะไรโปรดติดตามรับชมตอนต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ